หลังจากที่เมาขี้ตาตื่นมาเจอเสียงเพลงในยามเช้าโมงรถตู้ของเลิฟอันดามันก็มารับโปรแกรมที่เลือกคือพีพีปิเละลากูนและเกาะมาถึงท่าเรือก็มีอาหารเช้าเตรียมไว้ให้ก่อนขึ้นเรือฟังไกด์ให้ข้อมูลสักฟ้าใสอากาศดีมากๆผมรอดแล้วไม่เจอฝน
เจ็ด หก ไผ่ ก่อน หน่อย
Kriang Snap เที่ยวภูเก็ตหน้าฝน สี่ วัน สาม คืนสุดจะกล้ำกลืนกลัวโดนฝน
กลัว
EP สองสี่สิบห้า
สี่
นาทีจากท่าเรือก็มาถึงเกาะพีพีเลไฮไลท์ของที่นี่คืออ่าวมายาช่วงที่ผมมามันปิดปรับปรุงระบบนิเวศสีน้ำใสมากเหมือนลอยอยู่ในสระน้ำอีกจุดไฮไลท์หนึ่งคืออ่าวปิเละหรือปิเละลากูนเรือจะจอดตรงนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงให้เราได้ถ่ายรูปกันอย่างจุใจ
จุด แต่ช่วง ดู เลย เพื่อ
หรือใครเบื่ออยากไปรอบๆก็เหมาเรือไปเลยครับลำละ
อ้าว
หนึ่งพันแปดร้อยหรือจอยกับคนอื่นก็ราคา
ร้อยบาท
สามร้อย บาทต่อคนเป็นการอุดหนุนชาวบ้านไปในตัวครับหลังจากนั้นก็แวะไปตามเกาะต่างๆจุดดำน้ำดูปะการังเห็นลิงนั่นไหมผมเพิ่งเห็นตอนที่มาทำคลิปนี่แหละ
หลัง
ถึงเวลาพักเที่ยงมาอยู่ที่เกาะพีพีดอนจุดรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่พักผ่อนตามอัธยาศัยรวมๆหนึ่งชั่วโมงหลังจากพักผ่อนอาบน้ำล้างตัวเสร็จก็ออกเดินทางต่อไปยังจุดเช็คอินสุดท้ายของทริปนี้คือเกาะไผ่นั่นเองเกาะนี้สวยมากๆสวยแบบตะโกนว้าวสวยอะไรขนาดนั้นหาดทรายขาวนุ่มดุจปุยนุ่นทะเลสีครามสลับกับสีเขียวมรกตมีท้องฟ้าสีครามเป็นฉากหลังอะไรมันจะโรแมนติกขนาดนั้นใครเป็นสายถ่ายรูปนี่ห้ามพลาดเลยนะส่วนใหญ่เกาะนี้นักท่องเที่ยวจะมานอนอาบแดดสามารถนำอาหารมากินได้แต่ก็ต้องเก็บไปด้วยนะเกาะไผ่เป็นเกาะเล็กๆกลางทะเลอยู่ทางตอนเหนือของเกาะพีพีดอนในพื้นที่การดูแลของอุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราเกาะพีพีเกาะที่เงียบสงบคงความเป็นธรรมชาติที่สวยครบหนึ่งชั่วโมงผมยังเดินไม่ทั่วเกาะก็ได้เวลาขึ้นเรือกลับฝั่งต้องบอกว่าเลิฟอันดามันเขาบริการดีจริงๆทั้งไปและกลับประทับใจตลอดการเดินทางแน่นอนใครมีโอกาสมาเที่ยวภูเก็ตกระบี่ต้องลองมาใช้บริการของเลิฟอันดามันดูนะครับพอถึงฝั่งก็มีรถไปส่งที่โรงแรมเช่ามอเตอร์ไซค์ที่โรงแรมขี่ไปหาของกินริมหาดป่าตองในยามเย็นคลิปนี้ยังไม่จบนะครับฝากติดตามชมในคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับคลิปนี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์อยากเห็นผมทำอะไรรวมถึงเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยขอบคุณและสวัสดีครับ
และ ก็ เกาะ อะไร กัน ตั้งอยู่ อยู่ใน หมู่ เป็น งาม เลย ต้อง ผม ทริป ด้วย หาก ด้วย